เมื่อสิ่งที่เราใฝ่ฟ้าค่ะ มันเป็นไปตามที่เราคาดหวัง เป็นไปตามที่เราต้องการ เป็นไปตามแผนที่เราวางเอาไว้ แต่บางครั้งมันก็ไม่ได้สำเร็จเสมอไป แต่บางครั้งมันก็ไม่ได้เป็นตามที่เราฝันเสมอไป ใช่ ตอนเนี้ยมันอาจจะตรงจุดในสิ่งที่เราทำ แต่ต่อไปมันอาจจะไม่ใช่ในสิ่งที่เราชอบ หรือในสิ่งที่เรานะคะ ได้เดินไปนั่นเองค่ะ แต่ก็ไม่เป็นไรค่ะเนาะ เพราะว่าทุกสิ่งคือการเรียนรู้ เพราะทุกสิ่งคือการใช้ชีวิต และเพราะทุกสิ่ง คือการลงมือทำ มันสอดคล้องกันไปหมดในชีวิตของเราค่ะ ไม่ว่าเราจะเดินไปทางไหน ทางซ้าย ทางขวา ทางหน้า ทางหลัง จะประสบความสำเร็จหรือไม่ประสบความสำเร็จ หรือไม่ได้ตรงเป้าหมาย หรือตรงเป้าหมายของเรา หรือแผนของเราก็แล้วแต่ค่ะ ผลสุดท้าย เหมือนที่ยาดาพูดไป ผลประกอบการมันก็เป็น อย่างเช่นเดียวกันในการประสบความสำเร็จเช่นเดียวกันนั่นเองค่ะ ใครที่ฟังคลิปนี้อยู่นะคะ ยาดาเป็นกำลังใจให้กับทุกๆคนนะคะ